คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันด้วยข่าวนี้ค่ะเป็นเรื่องหลอนๆในจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยทางททท.ค่ะได้เตรียมจัดงานเทศกาลขนหัวลุกเวียงพิงเปิดประสบการณ์สัมผัสความหลอนขนหัวลุกในจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่
ครับ
29 สิงหาคมถึง 1 กันยายนนี้ค่ะ ที่สวนสาธารณะบนที่ดินของการรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมแถลงข่าวจัดงานเทศกาลขนหัวลุกเวียงพิงตอนแม่นาคแอวเหนือร่วมกับนางสาวภัทรอนงค์ณเชียงใหม่ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
สำหรับงานเทศกาลขนหัวลุกเวียงพิงตอนแม่นาคแอวเหนือจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายน ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 23 นาฬิกาครับณบริเวณสวนสาธารณะบนที่ดินของการรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานครับแบ่งกิจกรรมออกเป็น 8 สายได้แก่สายเสริม พื้นที่สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องของการเสริมความเป็นสิริมงคล อาทิเครื่องราง เครื่องประดับสายมูสายกิน อิ่มอร่อยกับสตรีทฟู้ดอาหารถิ่นชื่อดัง อาหารไทยพื้นบ้านโดยเฉพาะลูกชิ้นยัน อาหารพิเศษเพื่อเทศกาลนี้ สายไหว้ครับไหว้ขอพรโชคลาภการงานสายแล้วก็มีสายบุญ ร่วมทำบุญบริจาคโลงศพกับมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่ และบริจาคเสื้อผ้าเก่า สายดวงนะครับกิจกรรมดูฮวงจุ้ยดูไพ่สายสนุกครับกิจกรรมงานวัดแบบดั้งเดิม สายสยองแกลเลอรี่ผีสิง ชมหนังผีกลางแปลงสาธิตการเล่นผีถ้วยแก้ว และการตกแต่งรอบๆพื้นที่การจัดงานสุดหลอน ให้ผู้ร่วมงานได้แชร์ and แชร์และสุดท้ายคือสายย่อครับมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินลานาคัมมินนะครับและจาก The Voice ทั้งแก๊ปทั้งดนนะครับและปลางปลางทิพย์ The Voice ก็มาร่วมงานนี้เช่นเดียวกัน
แล้วอย่างนี้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยต้องแต่งตัวเป็นผีด้วยไหมเพื่อให้เข้าธีม
เขาบอกว่า ผู้หญิงถ้าจะไปร่วมงานแต่งแบบง่ายๆแค่ล้างเครื่องสำอางออก
ค่ะ ว้าย